สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับ A News Time วันอังคารที่ 9 มีนาคม 2564 นะครับคลิปนี้แอดมินจะมาแจ้งมติคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ 9 มีนาคมล่าสุดนะครับซึ่งทางด้านของนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงข่าวหลังที่ประชุมครม.วันนี้ ในส่วนของการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับของการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของกลุ่มมาตรา 33 เรารักกันนะครับซึ่ง จะต้องฟังให้เข้าใจนะครับใครมีญาติมีพี่ป้าน้าอาที่อยู่ในกลุ่มนี้จะต้องพูดสื่อสารกันให้เข้าใจนะครับมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดความสับสนแล้วท่านอาจจะเสียสิทธิ์นะครับ อันดับแรกนะครับโครงการม33เรารักกันนั้นนะครับได้มีการกำหนดว่าจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับครั้งแรก 15 มีนาคมถึง 21 มีนาคมนะครับแล้วก็จะเริ่มโอนเงินทุกๆวันจันทร์ทั้งสิ้นใน 4 สัปดาห์นะครับเริ่มจันทร์ที่ 22 มีนาคม นะครับไปจนถึง 12 เมษายนสัปดาห์ละ 1,000 แต่ล่าสุดนะครับทางมติคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติการแก้ไขเพื่อขยายกรอบ การยืนยันตัวตนตรงนี้นะครับให้ใหม่เป็น 15 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคมคือวันสิ้นสุดโครงการนะครับส่วนจะมีการขยายอะไรยังไงหรือไม่นั้นยังไม่มีการชี้แจงนะครับ เอาเป็นว่าง่ายๆนะครับใครที่ลงทะเบียนในม33เรารักกันแล้วถ้าหากว่าได้รับสิทธิ์ แต่ยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้เนี่ยมันจะ ไม่มีกรอบระยะเวลากำหนดเหมือนเช่นโครงการเราชนะนะครับก็คือท่านสามารถยืนยันตัวตนได้เรื่อยๆนะครับไปจนถึง 31 พฤษภาคม โดยนะครับจะมีการแยกเป็นแบบนี้นะครับ คนที่ยืนยันตัวตนได้นะครับในระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคมนะครับใครที่ยืนยันตัวตนผูกบัญชี G Wallet อะไรเรียบร้อยเนี่ยถ้าหากว่าท่านทำได้สำเร็จในช่วงระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคมนะครับท่านก็จะเริ่มได้รับสิทธิ์ครั้งแรกนะครับวันจันทร์ที่ 22 มีนาคมวันจันทร์ที่ 29 มีนาคมนะครับแล้วก็วันจันทร์ที่ 5 และ 12 เมษายนสัปดาห์ละ 1,000 ครับรวมทั้งสิ้น 4,000 บาท ส่วนคนที่ ยืนยันตัวตนนะครับได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมถึง 11 เมษายนนะครับนี่เป็นการแก้ไขใหม่ล่าสุดนะครับจากมติคณะรัฐมนตรี ยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมถึง 11 เมษายนนะครับ กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับการโอน เป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ 2,000 เหมือนเดิมนะครับก็จะได้รับการโอนเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 เช่นเดียวกัน นะครับยืนยันตัวตนเสร็จวันไหนท่านก็รับย้อนหลังไปโดยจะเป็นการทยอยโอนทุกๆวันจันทร์นะครับสัปดาห์ละ 1,000 จนครบ 4,000 นะครับแล้วก็กลุ่มที่ 3ก็คือตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนเป็นต้นไปนะครับจนสิ้นสุดโครงการคือ 31 พฤษภาคม ใครที่ยืนยันตัวตนได้ในระหว่างนี้นะครับตั้งแต่ 12 เมษายนจนถึง 31 เมษายนท่านจะได้รับเป็นเงินก้อนทีเดียว 4,000 บาทนะครับเพราะนั้นมี 3 กลุ่มนะครับฟังดีๆนะมาตรา 33 เรารักกันนะครับเอาเฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขใหม่นะครับกลุ่มแรก ยืนยันตัวตนผูกบัญชี G-Wallet แอปเป๋าตังเสร็จเรียบร้อยภายใน 15-21 มีนา กลุ่มนี้จะรับทุกวันจันทร์นะครับสัปดาห์ละ 1,000 เริ่ม 22 มีนาคม กลุ่มที่ 2 ยืนยันตัวตนผูกบัญชี G-Wallet เสร็จเรียบร้อยนะครับตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมไปจนถึง 11 เมษายนกลุ่มนี้ก็จะได้รับการโอนเงินทุกวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์สัปดาห์ละ 1,000 รวมทั้งสิ้น 4 สัปดาห์เป็น 4,000 และก็กลุ่มที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนจนถึง 31 พฤษภาคมนะครับยืนยันตัวตนผูกบัญชี G-Wallet ได้วันไหนไม่รู้แหละ 12 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม รับทีเดียว 4,000 บาท นะครับนี่เป็น มติคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่โฆษกรัฐบาลไม่ได้เอ่ยถึงแต่ก็ให้ยึดตามข้อมูลเดิมนะครับก็คือกลุ่มที่ ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วปรากฏว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเนื่องด้วยอะไรสาเหตุที่แจ้ง ในเว็บไซต์นั่นแหละ ท่านก็สามารถกดทบทวนสิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 มีนาคมนะครับยื่นทบทวนสิทธิ์ 15 ถึง 28 มีนาคม นะเอาตามนี้ก่อนนะครับ แล้วในส่วนขั้นตอนของการทบทวนสิทธิ์นะครับว่าผลการทบทวนสิทธิ์ของท่านเนี่ย จะเริ่มตรวจได้เมื่อไหร่ก็คือเริ่มตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนเป็นต้นไป นะครับเมื่อตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 5 เมษายนของกลุ่มทบทวนสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยถ้าหากว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับก็ให้มา ยึดเอาในมติคณะรัฐมนตรีกลุ่มที่2นะครับก็คือระหว่างวันที่ 22 มีนาถึง 11 เมษายนเนี่ยถ้าหากว่าท่านยืนยันตัวตนเสร็จ ก็จะสามารถรับ การโอนเงินรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ 1,000 แต่ถ้าหากท่านไปอยู่กลุ่ม 3 คือเริ่มยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนถึง 31 พฤษภาคมอันนี้ท่านรับเป็นเงินก้อนนะครับทีเดียว 4,000 แล้วก็เน้นย้ำทิ้งท้ายอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่อยู่ในมาตรา 33 แล้วก็ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนาคมแต่บังเอิญว่าไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนนะครับกลุ่มนี้ให้ท่านรีบไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมทุกสาขาทุกพื้นที่ทั่วประเทศใกล้บ้านท่านที่ท่านสะดวกที่สุดนะครับโดยสิ่งที่ท่านจะต้องนำติดตัวไปด้วยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมระหว่างวันที่ 8 มีนาคมถึง 11 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับสิ้นสุดแค่วันพฤหัสบดีนี้เท่านั้นเฉพาะกลุ่มนี้นะครับเฉพาะกลุ่มนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มมาตรา 33 ผู้ประกันตนนะครับที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนแล้วก็ลงทะเบียนไม่ทันในเว็บไซต์นะครับลงไม่ทันอันนี้ท่านสามารถไปติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 มีนาคมนะครับ 15 ถึง 28 มีนาคมโดยสิ่งที่ท่านจะต้องนำไปด้วยก็เช่นกันนะครับบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุ ระยะเวลาที่สามารถไปติดต่อได้ก็คือ 8:30 น.ถึง 18:30 น.ไปถึงช่วงค่ำเลยนะครับแล้วก็ไปได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับทางสำนักงานประกันสังคมจะได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ไว้คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับนี่ก็เป็น มติคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะครับเกี่ยวกับมาตรา 33 เรารักกันก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ทำความเข้าใจได้อย่างถูกต้องเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก A News Time อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไป พบกันใหม่โอกาสหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ